กูสั่งนมหนึ่งสตรอเบอรี่หนึ่ง
ไม่มีใครได้กินสตอ
มีมึงหนึ่งสองสาม
กูบลูเบอร์รี่กับส้มไม่ได้ของมึงเขา
สี่ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่เชียงใหม่ วันนี้เดี๋ยวเพื่อนจะพาไปกินของอะไรอร่อยอร่อยที่เชียงใหม่นะครับก็จะเป็นยังไง ไป ดูกันเลย นี่เห็นไหมล่ะเฮ้ย
มีโยกเหรอมีโยกเอา
มาม่า
คือใช่เอามาม่าเอา
ซูชิ
เอา
เอา
เนื้อทัฟเฟิลกุ้ง burn
มันเป็นเนื้อทัฟเฟิลกุ้ง burn เหรอ
ไม่มันเป็นซูชิเนื้อซอสทัฟเฟิลแล้วก็ซูชิกุ้ง
มันซูชิ
burn
เอาอย่างละหนึ่ง
แล้วก็มีหอย
เอาอย่างละหนึ่ง
เอา อย่างละหนึ่ง
เริ่มมายัง
อุ้ย มึงมันโต๊ะมันแคบเนาะ
เดี๋ยวเรา
ไก่ซอสหัวหอมไก่เผ็ดเกาหลีเอาไหม
ไม่เอา
ไม่เอา
เอาไหม
มึงสะแล้วหมูนี่เขาต้องไปตักเองใช่ไหม
สั่งละสั่งละ
ใช่ สั่งแล้ว
อ๋อ
แล้วก็มีซูชิเบคอน corn dog เฟรนช์ฟราย
น่าจะเนาะ
อืม
หรือว่าเราสั่งเยอะหรือเปล่า
ไม่นะ ก็เอาใส่ให้เองหน่อย เอาน้ำคุณ
I love มากคือที่สุดกะอันเนี้ย
คือที่
อันนี้คือใส่อะไร
คือที่อ่ะ
ใส่น้ำดำ
คิมชิ
ต้องกินเข้าแบบป๊อปสยาม
ว้าว
เอาไข่ดองคนละหนึ่ง
อุ้ยแม่
คุณ สำคัญ
ที่สแกนอยู่นี่นะคะใครจะเอาอะไร
เฮ้ยพี่สแกนได้หรือเปล่า
ฮะ
พี่สแกนได้หรือเปล่า
ไม่ได้
เอา เฮ้ยกุ้งดองทำเป็นเล่น
ห่อละกี่บาทครับ
39
มึงไม่กินน้ำจิ้มจริงเหรอ เอาทิชชู่ไหม
เอาเถอะเสร็จกูละ อร่อยทุกอย่างเลยอะ
เนี่ย
ฉันไม่เคยกินมานานแล้วอ่ะ
กูกับหยี
อันนี้คือหมูใช่ไหม
หยีพามากินนะแล้วก็กูก็อยากกินตลอดไป เพราะว่า first impression มันดีไง
โต๊ะแบบ มันถูกต้องมาก
เฮ้ย อื้อหือเป็นน้ำอะไรวะ
น้ำกุ้งมะ
ไม่ใช่น้ำกุ้ง
น้ำอย่าง ไข่ดอง
ไม่ น้ำ น้ำปี
ไอ้เนี่ย มียุ
ก็เลยบอกแฟนหรอบอก นี่ต่อให้กูกินฮอทดอกอีก
อุ้ยทำเป็นเล่นนะ ว้าว
ตอนนี้นะฮะทุกคนเราก็
อร่อยมาก
นี่ป้าเป็นคนแนะนำเรามานะร้านเนี่ย
อ่าครับ
ดีมากจริงๆเลยเนาะ
อร่อยอร่อยตอนแรกอาจจะไปตีน้อยไปเอาคิวแล้วรอ200คิวอ่ะ
อ่า อืม
ก็เลยมาที่นี่ไข่ดองกุ้งดองปูม้าดองมีหมดเลยซูชิก็มีครับ
พรุ่งนี้เจอกันใหม่เลยเหรอ
เอ๊ะ
เดี๋ยวจะปิดคลิปอยู่แล้วครับนี่สั่งได้ไม่อั้นนะครับทุกคน เรียวตาชาบู
กล้องไหนกล้องไหน
พูดอันนี้อร่อยมาก
จะไม่กินหอย
อ่ะ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยว
ขอทาย
ไส้เองนี่ แตกอะ กูเห็นนะ อืม
อร่อยไหม
อืม
อร่อยมาก
ทุกคนอยากจะบอกว่าขนาดเราที่ไม่ชอบกินหอยนะทุกคน ยังต้องให้เมนูนี้เลยอ่ะ อืม
อันนี้เป็นเหมือนกุ้ง นี่นี่นี่
เรียนไว้
อืม อร่อยอ่ะ กินง่ายมากทุกคน ใครที่ชอบกินกุ้งนะผมบอกเลย เมนูนี้คุณต้องลอง แล้วต่อไปเราลองหอยบ้างครับเนี่ยเป็นหอยแมลงภู่
ลองเลย มึงอันเนี้ยแต่ละรสชาติเหมือนกันนะ
ขอแรกแรงๆขอแรกแรงๆ ได้แค่แล้วกันนะฮะ
โอ้อร่อย ใช่อ่ะ อร่อยจัด เนี่ย
ใช่ไหม
อันนี้คือกล้ามที่ได้มาจากการแก้กุ้ง
ใช่ แต่จริงถ้าหัวกุ้งมันแบบไม่อันนี้นะมันก็จะครับขอบคุณครับ นะสั่งอะไรกะได้แล้วกะ
อยาก ยังพี่ป่าสั่ง
อ๋อ
กูก็อยากกินเหมือนกันนะ อยากกินก็เลย
เอาอะไรเพิ่มมั่ง
โออิชิเวอร์
อิ่มแล้วเนี่ยกู
ไม่อิ่มอะไร
มันเป็นกับแก้มแล้วนี่อันเนี้ย จะเข้าแรงแล้วเฮ้ย เอาจะใจเหรออ๋อโอเคตอนนี้นะคนมันเป็นเมนูของหวานนะก็คือแบบพวก
มึงก็พูดสิ
คอฟเฟิลกับไอติมนะฮะ อร่อยมาก ใกล้เลยครับ
เล่นไว้
เรามาชิมพานาคอตต้ากันนะฮะ ถ้าเอากล้องยื้อมาตรงหน้านี่นะ ดีอ่ะบอกว่าเฮ้ย
เกียร์เนี่ยนะ
มันเด้งดึงเนาะฟีฟ่าเนาะ
ใช่ มัน
มัน
จริงๆอ่ะ อร่อย
ไม่มีรสเลยอ่ะไม่มีรสเลยอ่ะไม่มีรสเลยอ่ะ
เอ้า ก็พานาคอตต้า
นิดนึง เบาบางเบาบาง ไอติมอร่อยมาก ไอติมเย็นเย็นอ่ะที่เนี่ย ไม่เอา
เรื่องของ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ครอฟเฟิล
คอฟเฟิล
วาฟเฟิล
ครอฟเฟิล
คอฟเฟิล
มันคือ
ครัวซองผสมวาฟเฟิล
เออขนมหางผึ้งอ่ะ
อ๋อมันคือขนมเราเพิ่งเหรอ
ขนมหางผึ้งอ่ะ
มาทุกคน เดี๋ยวให้มาลองที่เรียวตะชาบูเมย่าเชียงใหม่มากันนะจ๊ะ เขาดูเหรอ
ตลกดีเนาะ
ฮะตลกดี
ไม่ดีมันดี
มันตลกดี
ไม่มันดี
แล้วถ่ายตัวเองมาดิ คือพรุ่งนี้เนี่ยพี่แต๊กเขาก็จะเที่ยวกันที่เชียงใหม่ต่อแต่ว่าเราอ่ะจะเดินทางจากเชียงใหม่ไปยังลำปางกันนะของทุกคน ก็ตองอ่ะ
จะไปเดินย่อย
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
ใช่กันนะมาก่อน
ไอ้นั่นมีงานนะ พิงปากอ่ะงานญี่ปุ่นอ่ะงานขอพรอ่ะ
ยา มันคือ activity วันพุธ
อ๋อเหรอ
เดี๋ยววันพุธผมอย่างเงี้ย
นี่จริงมันมีแผนเที่ยวเยอะมาก
ว่ามีกูกับหญิงกูขอแค่ใกล้แค่นี้พอละ
คือถ้าเป็นกูนะกูจะปามไปอีกว่า ไปเดินเที่ยวในคูเมือง
อ่า
ไปเที่ยวร้านกาแฟเดินชิคๆในซอกในตอกซอกซอยไปดู street art
อ่า
ไปเดินเที่ยวรอบ
ฟังนะ
คูเมืองที่มีต้นไม้
มึงฟังกูก่อนนะแค่เมื่อเช้าก่อนจอดรถไกลอีแต๊กบอกว่าเหนื่อยมากทำไมกูต้องมาจอดรถไกลเหนื่อย
ฟังนะ ไปเข้ามอช
ไปโลกโมลีมายัง
ยางจะถึงละเกือบถึงละแต่ว่าไปจอดอยู่ตีสตาร์บัคก็พาตามไปนั่นก่อน
นั่น
แล้วก็จอดไก่อะเดินเหนื่อยอะ แต่ว่าชวนกันไปวิ่ง เออ
แล้วกูทำเตอร์ว่าจะมาถามว่าแล้วแผนพรุ่งนี้พี่จะทำอะไร วิ่ง
แต่ตื่นเช้าไปวิ่งกับหยีไง
ไปวิ่งไหน
กูไปร้านตีมึงปากูไปอ่ะ กูกับหยีนั่งโต๊ะใหญ่สุดในร้านสองคน
มันสมส่วน
มาใช่คือมันบอกมีตีขึ้นนั่งไงกูสองคนก็เลยนั่งห้านแล้วทีนี้มันมีหมูใหญ่ๆมาแล้วเขาเข้ามาดูอ่ะ
อ่า
ใช่เหรอแล้วมันเก่งอ่ะ กูก็หยิบมีความคิดเดียวกันคือจะชวนเขามานั่ง แต่ว่ามันอู้บัทันเขาออกไปก่อนเซฟพอเขาออกไปอ่ะมันมีโต๊ะหนึ่งอยู่ข้างๆนั่นอ่ะที่นั่งได้สองคน
อืม
แต่มึงกลัวหนังใหญ่เลยตรงกลางล่างเลยอะตีมันเป็นต้นคริสต์มาสขนาด
อ๋อร้านอันนั้นกะ
อืม
นั่งได้วันนั้นกูก็นั่งคนเดียว
ฮะอันนี้แรงกว่า แย่
เรามาก่อนเราก็มีซี
ไปที่หลังมันเหลือตัวนั้นตัวเดียว
ไปเข้าห้องน้ำพี่แท็กแอบไป รีวิวตัวบิงซูที่พี่แท็กพลาดไปนี่บิงซูเขาก็จะมาแบบถ้วยเล็กๆประมาณนี้นะทุกคน นี่มันประมาณนี้เลย นี่ โค นี่ กูไปต่อไม่ได้เลยอ่ะ โอ้มันเปล่าด้วย อร่อยนะฮะ
เรียชั่นยูทูบเบอร์
แล้วซอสคือแบบ อาจจะไม่เห็นทุกคนนี่เข้มข้นมาก อร่อย
อุ้ยได้กินแล้วเหรอ
กินละอิ่มละ
อ่ะ
เขากินกันไปหมดละ
เฮ้ย มันมีช้อนเหรอ
เป็นไงเป็นไง
เดี๋ยวฟัน
อร่อยมาก คือตั้งแต่เกิดมาไม่เคยกินอะไรอร่อยขนาดนี้
เอ้ยเรียกแรงๆขอเรียกแรงๆ เรียกแรงๆ
มันเสียวฟันอะ
เป็นไงเสียวฟันไหม
อิ่ม
แค่ไหน
อิ่มมากทุกคน
คือกูสั่งสองอันทำไมได้กินอันเดียว
เขามาให้แค่นี้บอกนมหมด
พีทกูนับจานเลย กูสั่งสองอัน
ใครกินเกิน
มือสั่น
กูสั่งนมหนึ่งสตรอเบอรี่หนึ่ง
ไม่มีใครได้กินสตอ
นี่มึงหนึ่งสองสาม
กูบลูเบอร์รี่กับส้มบะเรียของมึงเขากูบลูเบอร์รี่กับส้มอันนี้บลูเบอร์รี่อันนี้ส้มเนี่ย
สี่ อ้าวแล้ว ไม่ได้ด้วยหนึ่งพวงสตรอเบอรี่ เอ้ยได้ครบแล้วเหรอ
ฟี
อ้าวไก่กิน
ฟีฟ่าใช่ไหม
ก็นี่ไงพี่ฟ้ากินนมสดไป กินนมข้นไปสตรอเบอรี่อยู่ที่ลูกหยีนี่เหรอ
กูสั่งหนึ่งไง
มึงบอกโค้ด
กดแล้วทุกคนได้ครบ
เอ๊ะกินสตรอเบอรี่ไปด้วยไม่ใช่เหรอ
เออ กูแจ้งตำรวจ
อ๋อส้มกับบลูเบอรี่
กินส้มกับบลูเบอร์รี่
ก็ตอนนี้ทะเลาะกันนะครับเกิดปัญหาเรื่อง
เลิกเป็นเพื่อนแล้ว
บิงซูนะครับตอนนี้น่าจะตัดเพื่อนกันละ ก็ต้องรอดูนะครับ ค่อนข้างเหนื่อยนะครับ
เอ้ยเอ้ยนี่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 
โอเคครับตอนนี้เราก็กินข้าวกันเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราไป
ทำไมเธอทำได้แค่เนี้ย
เดินทาง
สามรอบเลยเหรอ
เดี๋ยวน่าจะต้อง
จะไปเดินกัด
ได้แยกย้ายกันแล้วนะครับ
ไม่แยกเราไปเดินต่อ
ไม่เดี๋ยวฟีฟ่าจะต้องไปนับสต็อกที่ร้านไง
แล้วยายหยีไปไหม
เดี๋ยวผมต้องกลับไปทำงานแล้วก็
ไปยังไง
โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาดูหลานน้อยของเรากันจ้าเอ๋มิลินสวัสดีค่ะ อันนี้คือน้องมิลินนะคะอันนี้คุณแม่
แม่เองค่ะ
นี่ อายุเท่าไหร่แล้วคะ
9 เดือนค่ะ
น้องมิลิน9 เดือนแล้วนะครับทุกคนน้องน่ารักมากใช่ไหมเฮ้ย ติดตามน้องได้ที่ไหนครับคุณแม่
IG มิลินเลยค่ะหรือว่า TikTok นะคะยานิโซค่ะ
โอเคครับ นี่เดี๋ยวเราจะขึ้นให้ติ๊ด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 ตรงนี้
บ๊ายบาย บ๊ายบายกัน
น่าสงสาร